ลองมาดูเรื่องราวคลาสสิกกันครับ ว่าคำโกหกเล็กๆเนี่ยจะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงขนาดไหน
เราจะมาเจาะลึกนิทานเด็กเลี้ยงแกะกันครับ เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่เด็กคนหนึ่งครับ เขามีหน้าที่ที่ต้องทำซ้ำๆทุกวัน
แต่ความเบื่อนี่แหละครับ กลายเป็นแรงจูงใจให้เขาเริ่มเล่นอะไรแผลง
เขาเลยวางแผนจะสร้างเรื่องสนุกๆขึ้นมาเพื่อทำลายความจำเจของตัวเอง
เขาก็เลยตะโกนเรื่องโกหกลงไปที่หมู่บ้าน สร้างสัญญาณเตือนภัยปลอมๆขึ้นมา
ชาวบ้านก็ไม่รอช้าครับ ได้ยินปุ๊บรีบวิ่งขึ้นเขาไปช่วยทันทีเลย
แต่พอไปถึงกลับไม่เจอหมาป่า เจอแต่เด็กเลี้ยงแกะที่กำลังหัวเราะชอบใจ เขาสนุกกับการแกล้งคนมากครับ เลยทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก และแน่นอนว่าทุกครั้งที่เขาโกหก ความไว้ใจของชาวบ้านก็ลดลงเรื่อยๆ แต่แล้ววันหนึ่งครับ เรื่องราวก็เกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญขึ้นมา
คราวนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เพราะมีหมาป่าตัวจริงโผล่มาครับ
สิ่งที่เขาเคยใช้ล้อเล่น ตอนนี้กลายเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า
เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงเลยครับ แต่ครั้งนี้เป็นความหวาดกลัวจริง
ชาวบ้านได้ยินนะครับ แต่ไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว เพราะเครดิตของเขาหมดไปแล้ว
สุดท้ายก็เลยไม่มีใครขึ้นไปช่วยเขาเลยแม้แต่คนเดียว
ผลที่ตามมาก็คือ ฝูงแกะทั้งหมดที่เขาดูแลอยู่ ถูกทำร้ายจนหมดสิ้นครับ
เรื่องนี้ให้บทเรียนที่ทรงพลังมากครับ ซึ่งก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์
ประเด็นสำคัญก็คือคำพูดของเรามันมีผลกระทบตามมาเสมอครับ เรื่องนี้สอนเราว่าความซื่อสัตย์สำคัญมาก เพราะความไว้ใจมันเปราะบางจริง ๆ นี่เลยเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่าความน่าเชื่อถือ อาจเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราเลยก็ได้